วันนี้ตั้งใจจะมาแชร์ขนมไทยโบราณจริงๆ แล้วก็หาทานได้ยากมากนะคะ ทุกคนดูอาจจะแบบงงๆนึกว่าเป็นขนมต้มนะคะ ขนมต้มทำไมมีผักชีข้างบนคะ เดี๋ยวจะบอกคุณนะคะว่าอะไร จริงๆแล้วอะค่ะ เขาเป็นขนมต้มจริงๆค่ะ แต่เป็นขนมต้ม เอ่อ ขนมต้มแบบไส้ ไส้ ไส้แบบเค็ม เป็นหน้ากุ้งค่ะ ข้างในเนี่ย เดี๋ยวแบกให้ดูนะ เป็นหน้ากุ้ง คุณเคยทานข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอ่ะ ข้าวเหนียวมูนหน้ากุ้งไหม จะเป็นรสชาติอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วเนี่ย เวลาทานนะคะ จะราดกะทิ เดี๋ยวจะราดกะทิให้ดู กะทิลงไปนะคะ ทานกับกะทิค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยเลย อร่อยเลย เรามาชิมก่อน หน้ากุ้งเห็นไหมคะ เป็นกระฉีกสีแดง จะมีส่วนผสมของกุ้ง แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็เกลือ แล้วก็พริกไทยนะ อือหือ อร่อยมากเลยอะ มันจะมีความแบบฉุนๆแบบพริกไทยอ่ะ แบบเหมือนของคาวอ่ะ แต่ว่า มีความมันกับกลมกล่อมของกะทิอร่อยมาก อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งทำไมถึงอยากจะรีวิวขนมอันนี้ ไม่อยากให้มันหายไปนะ แล้วถ้าใครอยากทานนะ ต้องไปตลาดตรงข้ามวัดแขกเลยค่ะ สีลมอร่อย ยี่สิบบาทดูดิ ได้ตั้งทานไปลูกหนึ่งแล้ว ได้ทั้งทั้งหมดสี่ลูกนะ สี่ลูก ราดกะทิแบบ ราดกะทิอีกหน่อยหนึ่ง อร่อยอร่อยอร่อย ไม่ผิดหวังแล้วก็แบบถ้าพวกโบราณหน่อยนึงก็คือแบบทานกับชานะ จิบชานะ โห เข้ากันเข้ากันเลย อือหือ อยากให้รสชาติเข้ากันมากๆนะ เราก็ต้องราดน้ำเชื่อมนิดนึง ไม่หวานเลยค่ะ มันอร่อย มันก็เราไม่ได้ใส่เยอะ เราไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าเราอยากใส่เยอะอยากอร่อยก็โอเค สุดยอด อือหือ เขาเรียกว่าขนมลืมกลืน อร่อยไม่อยากกลืนเข้าไปเลย แบบว่าแป้งนุ่มมาก แล้วก็มะพร้าว มีความมันมะพร้าว แล้วก็มีความกรอบ แล้วก็มีหวาน เนี่ยเนี่ยหวานของไอ้เจ้าน้ำเชื่อมนั่นน่ะ อร่อย อร่อย อร่อยมากๆ ข้าวเหนียวหน้าปลาแห้ง ดิฉันให้เขาใส่ปลาแห้งมา ข้างบนน่ะมันเป็นปลาแห้ง หอมปลาแห้งเลย นี่ไงเห็นไหม มี มีปลาแห้งๆอยู่ อร่อย อร่อย